คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า เอ๊ะบางทีเราอาจจะเผลอไปชอบใครสักคนหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเป็นคนน่ารักหรือเก่งอะไรหรอกนะคะ แต่เพราะว่าเขาดันอยู่คนละฝั่งกับคนที่เราเออไม่ชอบเอามากๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ จากข้อมูลที่เราไปเจอมา ลองมาดูกันว่า เอ๊ะ ปรากฏการณ์แบบนี้มันคืออะไรทำไมถึงเกิดขึ้น แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับใจเราบ้างคะ
สวัสดีครับ คือเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเอ่อเราก็มีคำอธิบายอยู่นะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นการชอบเพราะอคติร่วม หรือ shared enemy bias ครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีก็จัดอยู่ในกลุ่มใหญ่กว่า ที่เรียกว่าอคติแบบกลุ่มในกลุ่มนอกอะครับ คือ in group out group bias ซึ่งมันเป็นกลไกทางจิตใจที่มักจะทำงานเวลาเอ่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นครับ
อืม หมายความว่าพอเรามีคนที่เราไม่ชอบมาก ๆ เป็นเหมือนศัตรูร่วมกันเนี่ย ข้อมูลบอกว่าเราก็จะเริ่มมองหาคนอื่น ๆ ที่อยู่ตรงกันข้ามกับศัตรูคนนั้น แล้วก็เอ่อเกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นมาง่าย ๆ เลยเหมือนเหมือนเราเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่เลย มันให้ความรู้สึกเหมือนมีทีม มีพวก ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยทางใจ ว่าแบบ เออ ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียวนะ
ค่ะ
แต่จุดสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยนะครับ คือ ความชอบที่ว่าเนี่ยมันมักจะได้ไม่ได้มาจากคุณสมบัติ หรือตัวตนจริง ๆ ของคนคนนั้นเลย
อ้ามเหรอคะ
ครับ แต่มันมาจากตำแหน่งที่เขายืนอยู่ในสมการความขัดแย้งนั้นมากกว่า
ตำแหน่งอืมหมายถึง
พูดง่ายๆก็คือ การที่เขาไม่ใช่คนที่เราเกลียดนะครับ ไอการไม่ใช่คนนั้น กลายเป็นคุณสมบัติเด่นที่ดึงดูดเราซะเอง
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ หมายความว่าความรู้สึกชอบนั้นจริง ๆ แล้ว อาจจะแทบไม่เกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของเขาเลยเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ว่ามันมาจากสถานะศัตรูของศัตรูที่เรามองเขาแบบนั้น
อืม
แล้วไอ้ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่ข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับดักทางความคิดอย่างหนึ่งเลย
กับดักยังไงคะ
คือเราอาจจะเผลอสรุปง่าย ๆ ไปเลยว่า อ๋อ ในเมื่อฝั่งนู้นมันเลวร้าย ฝั่งตรงข้ามก็ต้องดีสิ
ค่ะ เข้าใจได้
คือมันเป็นการตัดสินจากตำแหน่งอย่างเดียวเลย โดยที่เราอาจจะมองข้ามไปเลยว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วตัวตนเขาหรือสิ่งที่เขาทำมันเป็นยังไงกันแน่
แล้วทำไมทำไมเราถึงตกหลุมพรางความคิดแบบนี้กันได้ง่ายจังเลยล่ะคะ
ครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามันเป็นเหมือนทางลัดทางอารมณ์นะครับ คือพอเรามีความรู้สึกแง่ลบมากๆกับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นความเกลียด ความโกรธ ความไม่พอใจ จิตใจเราก็จะพยายามหาทางเอ่อจัดการกับอารมณ์พวกนั้น
ค่ะ
การไปชอบคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้
อ๋อ เหมือนหาพวกมายืนยันความคิดเรา
ประมาณนั้นเลยครับ รู้สึกว่าความคิดเราความเกลียดของเรามันสมเหตุสมผลนะ เพราะมีพันธมิตรที่คิดเหมือนกัน แม้ว่าเอ่อจริงๆ เราอาจจะแทบไม่รู้จักพันธมิตรคนนั้นเลยก็ได้
เหมือนสร้างสมดุลให้ใจตัวเอง แต่ฟังดูก็เป็นทางลัดที่เอ่อเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เสี่ยงที่จะตัดสินผิดไป
เลย โดยเฉพาะในบริบทที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างเรื่องการเมืองหรือความขัดแย้งในสังคมใหญ่ ๆ เพราะมันอาจจะทำให้เรามองข้ามข้อบกพร่อง หรือบางทีเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ๆ ของคนที่เรามองว่าเป็นพวกเดียวกันไปเลย
เพียงเพราะว่าเขายืนอยู่ตรงข้ามกับคนที่เราไม่ชอบ
ถูกต้องครับ มันทำให้ความสามารถในการมองคน หรือมองสถานการณ์ตามความเป็นจริงของเราลดลงไปเยอะเลย
งั้นถ้าให้สรุปแก่นสำคัญของเรื่องนี้ ก็คือความรู้สึกชอบที่เรามีต่อใครบางคนในสถานการณ์แบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มาจากความชื่นชมในตัวเขาจริง ๆ เลยก็ได้ แต่เป็นแค่เอ่อภาพสะท้อนของความไม่ชอบที่เรามีต่ออีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่เลยครับ คือเราไปให้ค่ากับการที่เขาไม่ใช่คนที่เราเกลียด มากกว่าการที่เขาเป็นตัวตนจริง ๆ ของเขา
ในข้อมูลมีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ เขาแนะนำให้ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าไม่มีคนนั้นคนที่เราเกลียดนะคะอยู่ในสมการความขัดแย้งนี้แล้วเนี่ย เราจะยังรู้สึกชอบหรือยังสนับสนุนคนคนนี้อยู่หรือเปล่า อืมคำถามนี้ฟังแล้วต้องหยุดคิดเลยนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าคำตอบที่เราได้คือ เออ ไม่แน่ใจแฮะ หรืออาจจะไม่ชอบแล้วมั้ง ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าความรู้สึกที่เรามีให้เขาน่ะ มันมาจากอคติตรงนี้แหละ ไม่ใช่ความรู้สึกจริง ๆ ที่มีต่อตัวเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับก็คือ ลองสังเกตตัวเองดูครับ ว่าไอ้อคติรูปแบบศัตรูของศัตรูคือมิตรเนี่ย มันเข้ามามีผลกับการรับรู้ผู้คน หรือการตัดสินใจของเราในเรื่องต่างๆ บ่อยแค่ไหน การที่เราตระหนักรู้ถึงกลไกความคิดพวกนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปตัดสินตัวเองว่า เอ้ย ฉันคิดผิด หรือคิดไม่ดีนะ
อ๋อ แค่ให้รู้ทัน
ใช่ครับ แค่การรู้เท่าทันเฉยๆ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจปฏิกิริยาของตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้น ลองมองหาดูครับว่าในชีวิตเรามีพันธมิตรจำเป็นแบบนี้อยู่บ้างไหม และลองสำรวจดูว่าความรู้สึกที่เรามีต่อเขาน่ะ มันมาจากไหนกันแน่ มาจากตัวตนเขาจริง ๆ หรือมาจากศัตรูร่วมที่เรามีเหมือนกัน